ไม่มีหรอก อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์ก็บ่ายสามหลวงพ่อว่านะ บ่ายสามบ่ายสี่เข้ามาแล้ว ไม่ใช่หยุดเที่ยงวันแล้ว บ่ายก็จะเข้าบ่ายสองบ่ายสามแล้วบ่ายสามละ อายุ60แล้วจะอยู่ไปอีกกี่ปี ถ้า80ปี ก่อนรู้สึกว่า โดยมากก็จะนานไปโดยมาก75ปี ถ้า75ปีหลวงพ่อก็จะอยู่เพียงอีก15ปี15ปีก็อยู่หน่อยเดียวเท่านั้นเอง เพราะนั้น วันเกิด ของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อได้คิดทบทวนพิจารณาดู ถ้าว่าท่านผู้ใดก็ตาม ถ้าจัดวันเกิดสนุกสนานเฮฮา มีการละเล่นรื่นเริงบันเทิงหลวงพ่อว่าคิดไม่ถูก ในความรู้สึกหลวงพ่อนะ ทำจัดอย่างนั้นไม่ถูก คือวันเกิดนี่จะต้อง มีการทำบุญมีการสำรวมระวัง มีการประกอบคุณงามความดี ให้สำรวมระวังกายวาจาให้เรียบร้อย รักษาศีล รักษาธรรมในจิตใจ ทำให้จิตใจไม่กระเพื่อม ทำให้จิตใจไม่กระเลิกเฮฮามันจึงจะถูก เพราะเหตุไร หลวงพ่อจึงคิดอย่างนั้น หลวงพ่อว่าเนี่ยความตายของเราเนี่ย มันไหลไปข้างหน้าเรื่อยๆ หลวงพ่อถ้าว่าเป็นคิดเป็นหลักกิโลนะ หลวงพ่อเข้ามา60กิโลใช่ไหม60กิโลแล้วหลวงพ่อเดินทางมาเพื่อจะไปสู่หลักประหาร ประหารคือคำว่าหลักประหารหลักที่80ใช่ไหม หลวงพ่อเข้ามาถึง60แล้วจะมาสนุกสนานเลื่อนเริงบันเทิงเฮฮาเนี่ย มันไม่ถูกนะ เพราะอีก 70-80 กิโลมันก็ใช่ ถูกหลักประหารนะตายแหละ เพราะนั้นเราจะไปสนุกสนานใกล้หลักประหารเท่าไหร่ยิ่งสนุกสนานนะมันไม่ถูกหลวงพ่อว่านะ มันต้องเตรียมตัวระมัดระวังเตรียมตัวด้วยความพร้อม ว่าจวนที่จะหลักประหารเนี่ยเราพร้อมหรือยังใจเราพร้อมหรือยัง ใจของเราปล่อยวางหรือยังปลงหรือยัง จิตของเราจิตใจของเราสงบนิ่งหรือยัง แล้วก็บุญกุศลที่เราพร้อมที่เราสั่งสมมาเนี่ยพร้อมหรือยัง สิ่งเหล่านี้มันต้องเตรียมพร้อมไว้ที่จะเดินไปสู่หลักนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แบบลืมตัวสนุกสนานเฮฮาพอไปถึงจุดนั้นก็ ถูกประหารไปอันนั้นแปลว่า ถูกประหัตประหารด้วยความลืมเนื้อลืมตัวหลวงพ่อว่าไม่ถูกนะอันนี้คือหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ว่า ให้ระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอ ดูก่อนอานนท์ ท่านระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอานนท์บอกว่าประมาณวันละ100 ครั้งพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้ายังว่าประมาทอยู่นะ แล้วพวกเราท่านทั้งหลายระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง ขนาดวันละ100 ครั้งพระพุทธเจ้ายังตำหนิพระอานนท์ว่าเป็นผู้ประมาทอยู่ ต้องระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าแล้วไม่ออกก็ตายหายใจออกแล้วไม่เข้าก็ตายฮะ อย่างนั้นจริงๆนะออกแล้วไม่เข้าก็ตายเข้าแล้วไม่ออกก็ตายเหมือนกันให้พวกเราคิดไว้อยู่เสมอนะคนระลึกถึงความตายอยู่เสมอเนี่ย จะเป็นผู้ไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นถึงคราวเราแล้วเหรอถึงคราวเราเราก็ไป แต่ว่าก่อนที่จะถึงคราวเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมเลยสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เด้ อย่างหลวงพ่อไป วัดของหลวงพ่อสุธรรมที่น้องสาวของท่านเผาวันที่17ที่ผ่านมาหลวงพ่อเองก็พูดเกินๆนะเป็นแนวความคิดอันหนึ่งว่าพวกเราทุกวันนี้รอวีซ่านะ วีซ่ามาถึงเมื่อไหร่พวกเราก็จะได้เดินทางเมื่อนั้น เดี๋ยวนี้พวกเรารออยู่ คนที่ตายไปพวกเรานะไปส่ง คือส่งขึ้นเชิงตะกอน ส่งเข้าเมรุคือส่งขึ้นเครื่องละไม่มีวันกลับมาอีกแล้วคนคนนั้นจบเพราะงั้นนะเป็นกระดูกมาแล้ว แต่ว่าจิตใจของผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนั้น ทางว่าไม่มีบุญ คนไม่มีบุญเหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนคนไม่มีเงิน คนไม่มีเงินไปต่างประเทศเป็นยังไงพอไปตก ประเทศไหน แล้วไม่มีเงินเป็นยังไง หน้าดำคล้ำเครียดจิตใจหม่นหมองเศร้าส้อยไปหมดเพราะไม่มีเงิน แล้วจะทำยังไงคนไม่มีเงิน ไปเห็นถังขยะเขาไม่มีอันจะกินกับไปเขี่ยถังขยะเขากินนะสิ ไม่มีเงินที่จะซื้ออาหาร ตรงกันข้ามกับคนมีเงินคนมีเงินเมื่อออกเดินทางไปต่างประเทศพอไปถึง เอาเงินซื้อเลยเครื่องบินไม่ว่าจะเหมาเครื่องบินเหมือนกันซื้อเครื่องบินเลยเพราะมันมีเงินเนี่ย คนมีเงินมากเหมารถซื้อรถได้ พอไปถึงปล่อยทิ้งมาเลยไม่เอาไม่อีกก็ได้เพราะมันมีเงินเนี่ยอยู่ที่ไหนไปที่ไหนสะดวกสบายทั้งหมด เพราะมีเงินไป อันนี้ก็เหมือนกันนั่นนะให้พวกเราให้สั่งสมบุญเอาไว้เมื่อสั่งสมบุญเอาไว้ ถ้าว่าตายจากชาตินี้ไปเดินทางไปต่างประเทศพวกเราก็จะได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ไม่เดือดร้อน ไปที่ไหนก็ จะไปสวรรค์ชั้นไหน จะไปพรหมโลกหรือจะไปสวรรค์ ตลอดถึงไปนิพพานถ้าเรามีบุญนะ ถ้าเรามีบุญต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราไม่มีบุญก็เหมือนกับคนไม่มีเงินไปที่ไหนก็ลำบาก เพราะนั้นพวกเราควรสั่งสมบุญเข้าสู่จิตสู่ใจของเราเอาไว้ให้มาก ทั้งที่เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ให้ทานเอาไว้รักษาศีลเอาไว้ภาวนาเอาไว้ การทำบุญนั้นไม่ใช่ว่าจะมีทานอย่างเดียวรักษาศีลก็ใช่ ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาก็ใช่ปฏิบัติบิดามารดาล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น มีหลายๆทางที่เป็นหนทางที่สร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจ แต่ถ้าหากว่าพวกเรา ไม่ได้ทำบุญเอาไว้ไม่ได้เตรียมเอาไว้ เวลาถึงมรณะภัยเข้ามาถึงก็กลัวนะกลัวตายอย่างมากๆเพราะว่าไปข้างหน้าไม่รู้จะ เป็นยังไงไม่รู้ว่าจะได้รับความ สุขสนุกสบายอย่างไร เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้แต่ถ้าว่าคนที่มีบุญเคยสั่งสมบุญเอาไว้แล้วอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงตาอย่างนี้ ท่านว่าเฮ้ยกลัวทำไม ถึงคราวแล้วเหรอถึงคราวก็ไปสิ กลัวทำไมทุกคนจะอยู่ค้ำฟ้าได้ยังไง ทุกคนก็ต้องตาย อันนี้คล้ายๆว่าท่านพร้อม ท่านเตรียมพร้อมท่านคิดไว้แล้วบุญกุศลของท่านพร้อมแล้ว พร้อมที่จะรับทุกอย่าง เพราะไปข้างหน้าท่านก็หวังแล้วไม่มีทางที่จะทุกข์ได้ เพราะท่านได้สั่งสมบุญกุศลไว้เต็มเปี่ยมแล้วเตรียมเงินไว้พร้อมแล้วที่จะเดินทาง ไปที่ไหนก็ได้รับความสะดวกสบายทั้งนั้นแหละอันนี้คือท่านผู้มีบุญ ท่านผู้เตรียมเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะจะต้องเดินทางต่างประเทศแน่นอน รอวีซ่าของใครของเราอยู่ ต้องได้เดินทางนะ ไม่วันใดก็ต้องวันหนึ่งละ ทุกคนนะนับตั้งแต่หลวงพ่อนะหลวงพ่อกันนี้นะ เดินทางมาถึง60ไมล์แล้วว่างั้นเถอะยังอีกกี่ไมล์ก็ไม่รู้ละว่างั้นเถอะ หลวงพ่อก็เตรียมพร้อมมาอยู่เสมอเพราะนั้นหลวงพ่อจึง ไม่สนุกสนานไม่เฮฮาและก็ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์เตรียมพร้อมอยู่เสมอว่างั้นเถอะ เพราะนั้นวันเกิดของหลวงพ่อในครั้งนี้หลวงพ่อเองก็ไม่ได้จัดงานวันเกิด แต่ว่าวันเกิดของหลวงพ่อเนี่ยวันที่27เพียงญาติโยมที่มาเกี่ยวข้องต่างคนก็ต่างจดจำกันไว้หลวงพ่อไม่ได้มี บัตรเชิญหรือบัตร นิมนต์ฎีกาอะไรทั้งหมด ถ้าว่าท่านผู้ใดมาก็มาด้วยความสมัครใจ หลวงพ่อก็ยินดีที่ได้พบได้เห็นออกตนญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้มาบวชหรือว่าได้มาเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็พออกพอใจ เห็นคณะศรัทธาญาติโยม มาร่วมในวันนี้ แต่ถ้าหากว่า ไม่มา มาไม่ได้ได้กิจธุระหรือไม่ได้มาหลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรทั้งหมดก็ขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุขนะ ผู้ที่มาแล้วก็ขอให้ได้บุญมากๆขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุข หลวงพ่อก็มีแต่คิดอย่างนั้นเท่านั้น แต่ถ้ามาเจอกันก็ดีพอปีหนึ่งก็มาพบมาเจอกัน มาเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อก็ได้เห็นออกตนญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ดีอกดีใจชื่นอกชื่นใจเหมือนกัน แต่ถ้าว่าไม่เห็นกันเลยนานๆไปก็ห่างเหินกันไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นผลดีแต่ถ้าว่ามาพบมาเจอกันปีหนึ่งอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่ง อย่างที่วันเกิดของหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อก็เป็นสิริเป็นมงคลสำหรับทั้งหลวงพ่อเองทั้งลูกศิษย์ลูกหานั่นนะได้มาพบมาเจอได้มาสนทนาปารภกัน พวกเราก็จะได้เห็นหลวงพ่อแก่ไปขนาดไหนปีนี้ที่มาเจอมาเห็นมาพบเป็นไงสุขภาพหลวงพ่อดีไหม อย่างเนี้ยพวกเราจะได้มารู้มาเห็นด้วยตาพวกเราเอง หลวงพ่อเองก็จะได้เห็นลูกศิษย์ลูกหาที่มา เป็นไงลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยยังมีอยู่เนาะ ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติคุณงามความดีเด้ออย่างหลวงพ่อสอนเนี่ยนะศีลห้าเนอะออกตนญาติโยมเนอะ ทำคุณงามความดีเนอะอย่างเนี้ยพวกเราจะได้เดินทางไปต่างประเทศเด้ออย่างเนี้ย หลวงพ่อก็จะได้กล่าวตักเตือนให้พวกเราให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทอันนี้ก็คือพวกเราได้มาพบมาเจอกัน เพราะนั้นอย่างวันนี้ก็เป็นวัน มงคลมหามงคลสำหรับหลวงพ่อเองที่ได้พบได้เห็นลูกศิษย์ลูกหาหลายหน้าหลายตาแต่ท่านผู้ที่ไม่มา หลวงพ่อก็ส่งจิตไปเหมือนกันนะขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะให้มีความร่มเย็นเป็นสุขให้ร่ำรวยโชคดีทุกๆคน ผู้ที่มาก็ให้ได้บุญได้กุศลมากๆและก็ขอให้เจริญยิ่งด้วยอายุวันนะสุขภาละ ร่ำรวยโชคดีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่มาร่วมในวันเกิดของหลวงพ่อในครั้งนี้ และก็พร้อมกันหลวงพ่อเองก็อยากจะเตือนญาติโยมทุกๆท่าน เรื่องทานเรื่องศีลพวกเราก็พอจะรู้ทีนี้เรื่องภาวนา แต่พวกเราจะห่างเหินไปเรื่องภาวนาเนี่ย โดยมากจะไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่เรื่องภาวนาในจิตตภาวนาเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับพวกเราที่เป็นชาวพุทธพุทธมามกะพุทธบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งของลูกศิษย์ที่หลวงพ่อเองเนี่ยที่มาเกี่ยวข้องเนี่ย หลวงพ่ออยากจะขอร้องหรือกล่าวตักเตือนให้พวกเรา นั่งสมาธินะ การนั่งสมาธินี่แหละจะทำให้จิตใจของเราไม่กระเสือกกระสนไม่วุ่นวายไม่ว้าเหวไม่อ้างว้างเงียบเหงา จิตใจมีหลักยึด ถ้าคนมีจิตใจมีหลักยึดแล้ว มีแต่ความอุ่นอกอุ่นใจนะ ไม่ว้าเหวไม่อ้างว้างไม่อ้างว้างเงียบเหงา แต่ถ้าว่าพวกเราไม่ได้ฝึกทางจิตใจ เมื่ออายุเฒ่าแก่ชรามาแล้วนะ เราไม่มีที่ยึดที่เกาะนะเราจะคิดถึงลูกถึงหลาน ผลที่สุดเลยเป็นเด็กไปทีนี้ใจของเราเป็นเด็กไปทั้งที่เราแก่ ไม่มีหลักยึดคิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดทั้งวันคิดทั้งคืน ลูกหลานเขาก็มีธุระการงานเขาก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้องตัวเองก็มานั่งคิดว่าเขาเกลียดเขาชังเราอย่างไงทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็ได้คิดแต่ตามไม่จริงอันนั้นแปลว่าขาดหลักธรรมในจิตใจ เพราะนั้นหลวงพ่ออยากจะขอร้องพวกเราทุกๆท่าน อย่างเดี๋ยวนี้แหละตั้งแต่ตั้งต้นตั้งแต่วันนี้แหละเป็นต้นไป ได้ยินหลวงพ่ออินท่านพูดแล้วท่านว่าให้ภาวนาเนอะเพื่อจะให้ใจของเรามีหลัก มีกฎมีเกณฑ์จิตใจของเราจะได้ร่มเย็นเป็นสุขทดลองฝึกหัดดูนะ ไหว้พระจบเรียบร้อยแล้วกลางคืนนะวันไหนสงบสงบให้ลูกหลานเขาหยุดดูโทรทัศน์หยุดมีเสียงซะก่อนว่างั้นเถอะ แต่ถ้าว่ามีเสียงอยู่นั่งภาวนานะมันไม่เข้ากันกับเสียงเลย ให้หยุดเขาหยุดโทรศัพท์ซะก่อนหยุดโทรทัศน์ซะก่อน แต่ว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยถ้าจะนั่งภาวนาเนี่ยควรปิดเอาไว้หลวงพ่อว่านะไม่ควรจะเปิดไว้ทั้งวันทั้งคืนหรอกปิดเอาไว้ซะในช่วงที่เรานั่งภาวนา 20-30 นาที มันไม่พอจะรวยเพราะโทรศัพท์หรอกถ้ามันรวยมันก็รวยมาพอแรงแล้วล่ะ ดับไว้ก่อนปิดไว้ก่อนจากนั้นก็ไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมตัสสะพุทธังธัมมังสังฆังสุดแท้แต่เราจะสาธยายอันไหนได้แล้วก็สาธยายเราก็ไหว้พระบางคนก็บอกสวดยอดพระกันนี่ได้ไหมเอาได้สวดไปเลย พอสวดเจ็บแล้วก็แผ่เมตตา ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา อันนี้คือแผ่เมตตาพอแผ่เมตตาเสร็จแล้วทีนี้ก็กราบ ไปทางหัวนอนของเรานั่นนะ แต่ไม่ต้องมีพระพุทธรูปก็ได้นะถ้ากราบในห้องพระก็ยิ่งดี แต่ถ้าหากว่าไม่มีแต่กราบที่หัวนอนเราได้ไม่ได้ พอกราบระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจของเรา เรากราบระลึกถึงพระคุณของท่าน พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เอง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าท่านแนะนำให้พวกเราได้รู้ได้ปฏิบัติ พระสงฆ์ นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่มาบอกกล่าวให้พวกเราได้เข้าใจ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้มีพระคุณสำหรับเราเรากราบระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จากนั้นก็นั่งขัดสมาธิอะไรนี่นะ นั่งอย่างพระประธานเนี่ยนะ หรือว่าบางคนนั่งไม่ได้อย่างนี้จะนั่งเก้าอี้ก็ได้ขึ้นไปนั่งเก้าอี้ก็ได้นะนั่งหย่อนขาก็ได้ถ้าว่าพอนั่งได้ก็นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิอย่างพระประธานเนี่ยนะ จากนั้นก็ขาขวาทับขาซ้ายทำกายให้ตรงปนมมือขึ้นมาในระหว่างอกนึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็เอามือลง